เริ่มจะนั่งดีขึ้นบ้างไหมฮะ เริ่มนั่งสมาธิดีใครใครรู้สึกว่าตัวเอง นั่งดีขึ้นฮะ โอ้โห น่าภูมิใจนะฮะ ยกพลุดเลยเนี่ยดีใจมากเลย ใครยังไม่ยกลังเลอยู่ว่านี่เรา ใครใครว่าดีให้ให้โอกาสแก้ตัว เมื่อกี้จะนึกไม่ทัน อาจจะถามเร็วอะไรเงี้ยจู่โจมตกใจ ดีขึ้นของเราฮะดีขึ้นของเราไม่ได้แปลว่าโอ้โหขนาดขากลับไม่ต้องนั่งรถทัวร์เหาะกลับอย่างนั้นคง คงไม่ถึงขนาดนั้นฮะเอาว่าดีของเราอะดีขึ้น อือหือคนยกสองหมื่นฮะโอ้โห ชัวร์ป๊าบเลยฮะ แน่นอนที่สุดเลย อันนี้จริงพี่ว่าดีทุกคนนะดีขึ้นทุกคนเลยแกล้งถามไปงั้นแหละ ลองใจดู ลองใจดูเนี่ยเราฝึกออกกำลังกายไง อันนี้จริงเรานั่งดีทุกทุกคนแล้วก็ทุกวันนะ แม้ว่าบางรอบบางทีมันอาจจะไม่ดี บ้างเนี่ยนะฮะ แต่ให้ดูคลื่นของทะเลไปเป็นตัวอย่างเนี่ยคลื่นทะเลนะ คลื่นทะเลเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขาสูงสูงมาตลอดสูงสมมติสูงจาก กลางทะเลสูงสักสิบเมตรแล้วเรามาถึงฝั่งก็สิบเมตรอย่างนั้นตลอด ไม่ใช่นะคลื่นทะเลเป็นยังไงฮะ คลื่นเป็นยังไงฮะคลื่นเนี่ย มันมันโดโดมาตลอดเลยไหมฮะหรือว่ามันมีมีขึ้นมีลง ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะมันก็ขึ้นสูงมันก็ลง แล้วขึ้นสูงอีกใช่ไหมแล้วก็ลงก็ต้องเรียกว่าเวฟไง เวลาวัยรุ่นเขา ทำอะไรไม่รู้เขาเรียกว่าเวฟต้องถามเด็กวัยรุ่น เป็นคลื่นนะ คลื่น ทุกครั้งที่ลงคือน้ำทะเลได้ใกล้ชายฝั่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆลงแล้วขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วขึ้นแล้วก็ลงลงลง ก็ตลอดนะฮะสุดท้ายก็ถึงฝั่งได้ถึงชายฝั่งเนี่ย ก็อย่างนี้ฮะบางทีสมาธิเราเหมือนกันนะบางทีบางรอบมันเหมือน เอ๊ะมันทำไมมันดีน้อยกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วแหมมันดีจริงๆแหมรอบเมื่อวานนี้แหมติดใจมากเลย รอบนี้ไม่ได้ดังใจรู้สึก ทุกทุกใจกุ้มใจ ไม่ถูกนะฮะถ้าคิดอย่างนั้นไม่ถูก คิดใหม่ฮะให้ กลับตัวกลับใจใหม่ ดีขึ้นนะฮะเชื่อเถอะดีขึ้น ดีขึ้นทุกคนทุกอันนี้จริงหลายๆคนก็สัมผัสกับตัวเองบ้างนะฮะ แต่ว่ายังไม่พูดถึงนะว่าจะต้องเห็นดวงเห็นองค์พระเห็นธรรมะอะไร หลายๆคนก็สัมผัสแล้วว่าโอ้เราเนี่ยหลับสบายขึ้น เราสดชื่นเร็ว เราโกรธยากขึ้น ทุกทีต้องเยอะแล้วเนี่ยแล้วลืมไปเลยมาตั้งสามสี่วันลืมเยอะ โอ้โหทุกทีทุกวันต้องหงุดหงิดคนแล้วโกรธคนทุกวันเลยนะ ไม่ไอหมอนั่นก็หมอนี่ไม่คนนั้นก็คนนั้นไม่ยายนี้นี่ก็ยายนี้อะไรโอ้อะไรก็ไม่รู้เรื่องนะ ต้องมีเยอะเยอะทุกวันทุกประจำเลยนะฮะ ลืมไปเลยลืมแล้วฮะ สี่วันนี้ลืมไปเลยเหมือนอยู่บนสวรรค์นี่นะ โอ้โหเทพบุตรเทพธิดา เดินรีสอร์ท <laughs> อืม เดินดินธรรมดานะโอ้โหดินดีที่ปรับปรุงแล้วเนี่ย บุญมากขนาดไหนไม่มีคนบอกนะ มาสวนบัวมันขึ้นสวรรค์เลยเนี่ย เวลาจะลงไปก็นึกว่าตายแล้วเนี่ยจะต้องไปจุติอีกแล้วหรือ สองสามวันจะไปจุติแล้วเนี่ยโอ้โหเสียดายเสียดายนะ แหม นี่มีความสุขเห็นไหม มีใครฝึกนานขึ้นหน่อยจะเห็นชัด บางทีก็โกรธแต่ว่ามันไม่คงไม่หายเด็ดขาดเนี่ยเพราะว่า ถ้าหายเด็ดขาดต้องระดับพระอรหันต์นะถึงไม่เยอะไม่โกรธเลย ก็โกรธแต่ว่ามันหายเร็วขึ้น โกรธยากขึ้น ไม่มันเสียดายบางอย่างมันวัดเป็นตัวเลขไม่ได้นะ แต่ถ้าสมมติเป็นตัวเลขนี่ได้สมมติสมมติเมื่อก่อน ใครเขาทำเราสักสองเนี่ยเราโกรธสิบ อย่างเงี้ยทำเราสักสองเราโกรธสิบเนี่ย แต่ทีนี้ทำเราสักสิบเราเพิ่งโกรธสองเนี่ยอืม เป็นต้นเนี่ยรู้สึกเอ๊ะมัน โกรธยากขึ้น แล้วเวลาโกรธก็หายเร็วขึ้น เมื่อก่อนต้องกัดฟันก่อนนะ ตูแค้นตูแค้นทำไมถึงทำกับฉันได้เนี่ยแบบนอน ไม่หลับเลยเนี่ยแต่คนนั้นนอนหลับผอยสบาย ไอ้เราแค้นเขาเราจะตายก่อนเขาอะนะ แค้นแค้นแค้นโอ้โห แต่พอเนี่ยฝึกสมาธิหรือว่าได้เข้าวัดศึกษาธรรมะเนี่ยพี่ว่าหลับสบายขึ้น ความโกรธความอะไรจริงๆความโกรธมันเผาใครก่อนฮะ เผาคนโกรธก่อนนะ มันเหมือนไฟนะไฟถ้าสังเกตดูในในตาแดงตัวร้อนหูแดง ตัวร้อนหน้าแดงอะไรเนี่ยเลือดวิ่งพล่าน อุตลุดเลยตอนนั้นเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยพุ่ง ควันขโมงเลยตอนนี้ถ้าวัดควันได้คงเห็นควันฟุ้งเลยโอ้โหทนายเราโอ้โหควันขนาดนี้เชียวเหลืออะไรอย่างเงี้ย เสียดายมันบางอย่างมันมองไม่เห็นนะนะ เนี่ยมันมันเรื่องจิตใจมันเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะ ละเอียดอ่อนมากเลย จะรู้ลึกซึ้งเมื่อปฏิบัติธรรมมากขึ้นไปเรื่อยๆ จะรู้สึกลึกซึ้งมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถึงจิตนังโอ้ยิ่งเห็นชัดนะบางคนเนี่ยเราเราเดินผ่านเนี่ยเรา ไม่ชอบหน้าไอ้หมอนี่ ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นหมอนะ แต่ไปว่าแล้วไม่ชอบหน้าหมอนี่ทำไมบอกไม่ชอบหน้าพ่อค้านี่บ้างเลยนะ มันก็ไม่ชอบหน้าหมอนี่แต่บางคนพอผ่านรู้สึกเออคนนี้แล้วแค่ผ่านก็เย็นเลยนะ เห็นหน้าแล้วเย็นเย็นใจ สบายใจ เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ หลายๆอย่างประกอบกันแต่ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่คนทั่วไปไม่เคยรู้ก็คือกระแสใจอันนี้ สำคัญเนี่ย กระแสใจเนี่ยบางคนที่เขาฝึกสมาธิหรือมีเมตตามากๆเนี่ยกระแสใจเขาเย็นเวลาไปเห็นแล้วหน้าเย็นใช่ไหมบางทีจะไปถูกหนี้เขาเห็นหน้าเขาใจอ่อนเลยโอ้ น้องขาดเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ให้กู้เอง พี่จะช่วยเองนะ พลิกได้เลยนะเนี่ยใจ อำนาจใจคนเนี่ยสำคัญนะฮะสำคัญมากๆจริงว่ามีประโยชน์เยอะแยะในสมาธิเนี่ยจริงพูด seven day seven night ก็ไม่หมดนะฮะ อ๋อ เยอะมากเลยบางคนมีคนหนึ่งนะเขามาฝึกสมาธิเนี่ยโอ้โหนั่ง สองวันสามวันนั่งไม่ดีนะนั่งเขาเขาไม่เคย เขาเข้าใจว่าไม่เคยไปวัดนะฮะ แล้วก็บินตรงมาที่นี่เลยมาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิมีคนชวนก็มา แต่ว่าเขาตั้งใจมากเพราะว่าเขามีคนที่ชวนเขาบอกคุณค่าบอกอะไรเรียบร้อยนี่โอ้ก็อยากอยากมากเลย นั่งหนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้วโอ้นั่งไม่เห็นอะไรเนี่ยเขาโอ้โห พอวันที่สามนะมาคุยกับหลวงพี่เนี่ย คุยโอ้หลวงพี่ทำไมนั่งสามวันแล้วยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะ คุยไปเหงื่อแตกไปนะเหงื่อตกจิ๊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 กโอ้โหโอ้โหดูท่าทางเอาจริงเอาจัง โอ้โหหลวงพี่ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เขาเห็นแน่เห็นแน่ใจเย็นๆเห็นแน่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวได้ slow but sure นะ ช้าๆแต่ได้แน่นอนใจเย็นๆนะฮะ เขาก็ รับฟังนะ พอคืนนั้นเองคืนนั้นคุยก็ตอนบ่ายๆเนี่ย คืนนั้นโอ้โหเขา รีบเปิดประตูให้หลวงพี่นะฮะเขาเลยเดินออกไปตอนนั้นเป็นประตูนะครับเปิดประตู มาเล่าโอ้โหหลวงพี่หลวงพี่ตอนนี้เนี่ยหนูเห็นแล้วเนี่ยเห็นดวง เนี่ยผุดมาปุ๊บปุ๊บหลายดวงเลย ก็ถามว่าเอาทำยังไงล่ะก็เขาบอกว่าก็ก็ทำทำใจเฉยๆ ทำใจสบายตอนแรกมันอยากได้มากอยากได้ก็ลุ้นลุ้นเร่งเพ่งจ้องกดลูกในตาบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยก็ไม่ได้มันนั่งจนเหงื่อแตกอย่างที่บอกเนี่ยโอ้โหตั้งใจมากเลย สุดท้ายพอเขาอยู่อยู่ฝ่ายตึงขึ้นไปไงพอเขาทำผ่อนมาหน่อยมันก็ผ่อนคือสบาย ก็มาสู่ระดับที่พอดีพอดีก็คือได้ นะฮะ พอได้ตอนนี้เขาบอกว่าตอนเวลาเขากลับไปก็มีโอกาสเจอกันบ้างในช่วงนั้นเนี่ยเขามาเล่าเนี่ยว่าโอ้ตอนไปประชุมงานกับลูกค้าเนี่ย ก็เขาก็มีหุ้นส่วนหลายคนเนี่ย ก็แปลกจังบอกไอ้ทุกทีนะเวลาประชุมทีไรก็จะจะทะเลาะกับเนี่ย หมอนี่อีกแล้ว <laughs> ประจำเลยเนี่ยทะเลาะกันประจำเนี่ยหุ้นส่วนรายเนี่ยไม่รู้เป็นไง แต่ว่าพอคำนั้นเขาบอกว่าเนี่ยพอนั่งสมาธิกลับไปบอกใจมันใสอ่ะรู้สึกไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรกับใครรู้สึกสงสารเขาด้วยนะ เขาเลยเอาเขามาไว้ที่ศูนย์กลางกายเนี่ย เลยใสใสใสสบายใจเล่นเล่นเงี้ยสบาย เมื่อวันนั้นแปลกเลยเวลาประชุมงานเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาไม่ชวนทะเลาะด้วย แล้วเขาก็ยังคุยดีๆด้วย ว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยเราก็เอ๊ะไม่แน่เราก็แปลกใจเขาบอกก็แปลกใจ เห็นนี่ขนาดโอ้โห ขนาดยัง ได้เริ่มต้นนะฮะได้เริ่มต้นเนี่ยยังมีอานิสงส์มีผลดี ขนาดนี้เนี่ยจริงๆโอ้ยเยอะแยะนะประโยชน์สมาธิเนี่ย ยิ่งใครฝึกเข้าขั้นได้โอ้ได้ยิ่งดีใหญ่เลยเนี่ย มีอะไรหนึ่งแปลกมากมีคนเอาเอกสารให้ หลวงพี่อ่านเนี่ย เป็นเอกสารที่ซีร็อกซ์เป็นหนังสือที่เก่าแล้วเพราะว่าดูจากตัวพิมพ์ดูจากคำเขียนเนี่ยจะเป็นคำคำเก่านะฮะ ก็บอกว่ามีเขาไปเจอคนหนึ่งเป็น นักฝึกสมาธิที่อินเดียเนี่ยแล้วก็เป็นผู้หญิงซะด้วย บอกว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอันดับที่แปด อันนี้หมายถึงที่เขาเขียนนะฮะ บอกว่าเขาเลยว่าคนนี้เขาไม่กินข้าวไม่กินน้ำทั้งข้าวทั้งอาหารเหลวทุกอย่างนะฮะ ทั้งหมดเลยเนี่ยขนมขนมอะไรก็ไม่เลยฮะตลอดเลย เป็นสิบสิบปีนานมาแล้วเนี่ย จะดั้ง เขาใช้ว่ามหาราชาแคว้นหนึ่งในอินเดียเนี่ยพอดีพอดีที่เขาบอกเนี่ยเขาไม่ได้บอกแคว้นอะไรแต่ก็บอกชื่อ ชื่อตัว พระราชาองค์นี้ มหาราชาองค์นี้ก็เลยจะทดลองดูเอ๊ะเป็นเป็นเป็นไปได้เลย ก็เลยเชิญมานะเชิญมาแล้วก็พูดคุยนะขอทดลอง เขาก็ยินดีนะ ก็เลย จับเข้าวังนะฮะแล้วก็ให้ไปอยู่ใน ในห้องห้องหนึ่งซึ่งเป็นเขตพระราชฐานของวังนี้ แล้วก็ ล็อกนะฮะล็อกประตูล็อกอะไรทุกอย่างเลยเนี่ย สองเดือนเต็มๆไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำเลย พอสองเดือนเต็มปุ๊บ ไขกุญแจไขประตูเข้าไปเนี่ยเปิดไฟเขาต้องตกใจเลย อันนี้ก็อยู่เฉยๆเนี่ย ถ้ายังอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่เป็นไรเลย อาจจะผอมไปหน่อยนิดนึงแค่นี้เอง หุ่นเขาก็ค่อนข้างออกผอมอยู่แล้วด้วย แต่ไม่ถึงกับผอมเลยตั้งแบบเอธิโอเปียอย่างเงี้ยนะผมไม่ถึงขนาดนั้น พระราชาก็เลย ทึ่งนะฮะ แต่เพื่อความปลอดภัยทดลองครั้งที่สองอีกนะฮะ พอผ่านไปก็เชิญมาอีกนะครั้งที่สอง ก็แปลกดีนะโยคีนี้ก็ไม่เข็ดนะฮะก็มายอมมามาอีกนะ นี่ก็มา ก็ขังไว้อีกยี่สิบวัน ไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำ ก็แล้วแล้วก็ป้องกันอะไรที่คิดว่า ตัวเองจะเป็นข้อ รูรั่วที่ให้คนอื่นคนนู้นคนนี้เข้ามาได้อะไรต่างๆนานาก็ป้องกันมากขึ้นเนี่ย พอครบยี่สิบวันก็เปิดไปดูก็ปกติ พอพอเวลาผ่านไปก็ทดลองครั้งที่สามอีกนะ ครั้งที่สามอีกสิบห้าวัน ก็เหมือนเดิมสุดท้ายเลยบอกว่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยเชื่ออย่างเต็มหัวจิตหัวใจเลยว่าเนี่ยคนเนี้ยเขาไม่กินข้าวไม่กินน้ำจริงๆอดได้เนี่ย นะถึงมาประวัติเขาเนี่ยก็เลยทำให้มีคนสนใจก็เลยมีคนกลุ่มหนึ่ง เป็นชาวสหรัฐด้วยแล้วก็ชาวเนี่ยอินเดียอะไรด้วยก็ไปเดินทางไปหาเขาถึงที่เนี่ยแต่ว่าโอ้ยลำบากมาก ที่ทางเขาเนี่ยลำบาก ไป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 ทุรกันดารมาก เราไปถึงก็บอกเขาตรงๆนะถามเขาตรงๆว่าเนี่ย ได้ข่าวว่าคุณอดข้าวอดน้ำได้เหรอ บอกได้ค่ะ เนี่ยไม่กินมาตั้งแต่ อายุสิบสองปีเศษ จนตอนนี้อายุหกสิบแปดแล้วเนี่ย ประมาณห้าสิบหกปีกว่าๆเนี่ย ไม่กินเลยตลอดนั้นมาเนี่ย ก็เลยน่าทึ่งนะโหน่าทึ่งมาก ชีวิตเขาเนี่ย ก็เลยถามเอาแล้วเป็นยังไงล่ะ ทำไม ไม่กินอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็ถามไปนะ เพราะว่าประวัติของเขาแปลกมากนะฮะ ประวัติเขาเนี่ยบอกว่าเด็กๆเนี่ยกินเก่งมากเลยจะต้องใช้คำว่าตะกะ กินเก่งมากนะเด็กๆกินดะเลยกินนู่นกินนี่ สามมื้อสี่มื้อนี่นะกินแบบ กินโอ้โหจนทั้งแม่นี่ว่านะ แม่บอกว่าเธอเนี่ยกินอย่างนี้ใครจะไปเลี้ยงไหวเนี่ยโอ้โห กินเยอะจริงๆเลย พออายุเก้าขวบก็มีคนมามั่น ของอินเดียเนี่ยธรรมเนียมเขาคงอาจจะเป็นแบบ อาจจะคล้ายๆคนจีนบ้างก็ได้นะฮะคนจีนบางทีอยู่ในท้องยังมั่นกันเลยนะฮะบอกเออถ้าลูกเลอเป็นผู้หญิงลูกอัวเป็นผู้ชายเนี่ยจะมั่นกันเลยนะอะไร จองกันเลยเนี่ยตอนนั้นเลยตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว อันนี้เก้าขวบมั่นเลย พอสิบสองปีแต่ง โอ้โห แต่งเร็วนะฮะ แต่ยุคก่อนนู้น ยุคนู้นนู้นยุคพุทธกาลก็แต่งเร็วนะฮะ ใช่ไหมฮะ เจ้าชายสิทธัตถะแต่งตอนพระยนต์อายุเท่าไหร่นะฮะ สิบหกนะฮะแต่งอายุสิบหกเนี่ย อันนี้สิบสองเนี่ยแต่ง พอแต่งก็ไปอยู่บ้านแม่สามีนะ อีกเมืองหนึ่งก็ไปอยู่กันนะอยู่อยู่อยู่แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้นเพราะว่าไอ้ความกินเก่ง กินกินเรื่องแม่สามีนะ ก็ว่าเนี่ยโอ๊ยกินอะไรกินล้างกินผลาญอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าค่อนว่าขอดว่าต่อหน้าว่ารับหลังว่าประจานว่าสารพัดว่าเนี่ยจน เรียมเหลือทนแล้วนั่น <laughs> สุดจะทนแล้วเนี่ย แค่สี่เดือนนะฮะ อยู่สี่เดือนนั่นนั่นเอง เลยบอกแม่สามีบอกไปเลยบอก บอกต่อไปนี้ ฉันจะไม่กินอีกแล้วไม่ต้องมาพูดแล้ว แม่สามีโอ้ยแค่กินเท่าเขาก็ดีใจจะแย่แล้ว <laughs> ไม่ต้องเอาไม่ต้องกินหรอกอะไรเงี้ย โอ้นะด้วยความแบบมีมานะเลยว่าตัวเองจะไม่กินตลอดชีวิตเลยความคิดของเขาตอนนั้นนะ แล้วตั้งใจจริงๆเลยพอตั้งใจจริงก็เลย ทำโน่นทำนี้ทำยังไงดีถึงจะไม่กินได้เนี่ยสุดท้ายก็เลยฝึกสมาธิ เลยแค่ว่ามี วี่แววมีข่าวคราวว่าอย่างเงี้ย ทำได้ก็เลยไปฝึกนะ พอคนมันตั้งใจจะทำอะไรมันแปลกนั่นทำได้นะ คนที่ไม่ตั้งใจจะทำอะไรมันก็ทำไม่ได้ก็เออแล้วเฮ้ยลอยชาย ลอยมาก็ลอยไปอย่างนั้นนะ ตั้งใจมันได้แปลกจริงๆเลยฝึก ฝึกมากฝึกบอกไม่ครั้งหนึ่งนะเขานั่งแล้ว สว่างเขาเห็นสว่างจ้าหมดเลยสว่างรอบตัวนะบอกสว่างไปหมดเลย ทั้งตัวเขาทั้งอะไรสว่างไปหมดเลย บอกตั้งแต่วินาทีนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ต้องกินอะไรเลย มีความรู้สึกว่าแค่ใช้อากาศใช้แสงข้างนอกนี่เอง เนี่ยทำอย่างใบใบใบไม้นะ ทำอย่างเป็นคลอโรฟิลอะไรเงี้ยอืม ตลอดเลยตลอดแล้วบอกว่าไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย จะหนาวจะร้อนจะอะไรรู้สึกไม่สะทกสะท้านอะไร บอกว่าถ้าเกิดโดนอุบัติเหตุก็ก็เจ็บบ้างแต่ว่าจะเจ็บปวดน้อย กลางคืนก็บอกทำสมาธิอย่างเดียวกลางวันก็ทำงานปกติ เลยเวลาหลับเวลานอนแทบไม่มีปัญหาเลยสำหรับเขาเลยเนี่ยเพราะว่ากลางคืนก็นอนอ่านั่งสมาธิอยู่แล้วเนี่ย ทำสมาธิ โอ้โหชีวิตเขาแบบ น่าน่าทึ่งมากนะฮะ น่าทึ่ง บอกตอนนี้อายุยืนตอนที่คนเขาแปลหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า ก็ประมาณอายุเจ็ดสิบเอ็ด คือเลยจากตอนที่คนนั้นเขาไปเจอ เราพูดไงว่าตั้งหกสิบ หกสิบกว่าปีเนี่ย ไม่กินอะไรเลย ตลอด จนถึงสิ้นชีวิตของเขาเนี่ยโอ้โหดีงั้นนะเลี้ยงง่ายดีจัง ถ้าเราพวกเราเป็นงั้นมันก็ดีเนาะ <laughs> อืม ถ้าไม่กินอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โห แล้วก็ถามมาคำหนึ่งนะคนที่ไปสัมภาษณ์เขาก็ถามนะ บอกเอาแล้วไม่คิดจะสอนใครบ้างเลย ที่ให้เป็นแบบคุณเนี่ยคือไม่ต้องกินอะไรเลย สอนได้ไหม เขาตอบว่าสอนไม่ได้ เพราะว่า เขาไม่ให้สอน เมื่อถามอ้าวไม่สอน แล้วทำไม่ไม่มีไม่เป็นแล้วทำไม ทำไมคุณยังทำได้เนี่ย ก็คงอยากจะพิสูจน์ให้รู้ว่าแบบโลกนี้ ยังมีคนที่ เป็นมนุษย์โดยไม่ต้องบริโภคอะไรเลย แล้วก็จะพิสูจน์ให้รู้ว่าจิตเนี่ยมีอำนาจเหนือร่างกาย เขาตอบอย่างนั้นนะฮะ ก็เป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน นี่มาพ้องกับเรื่องที่ มีคนก็ไปเจอนะฮะ ไปเจอในยุคของเราเนี่ย เป็นพระที่อยู่กลางป่าลึกทีเดียวนะ คือพี่ถาวรเนี่ยอุบาสกถาวรไปเจอเนี่ย อุบาสกถาวรก็มาพูดกับหลวงพ่อธรรมชโยของเรานะฮะ พระราชภาวนาวิสุทธิ์เนี่ยบอกว่าเนี่ยหลวงพ่อ ผมก็เชื่อเชื่อนะเชื่อหลวงพ่อนะ เชื่อว่าเวลาคนนู้นคนนี้เขา มีของศักดิ์สิทธิ์อะไรเอามาศักดิ์สิทธิ์จริงดีจริงหลวงพ่อให้เขาไปใช้จริง แต่ผม อยากทดลองเองอะไรเงี้ย ผมจะเชื่อมั่นมากกว่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบเจอด้วยตัวเองเงี้ย ไม่บอกเอางั้นเอาเลย งั้นขับรถโฟร์วีลไปเลยนะ รถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ไปเลยก็ไปนะฮะนี่ก็ไปเลย ขับรถไปเรื่อยไปเลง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 จนนั่งไปถึงจนนั่งถึงที่จนไม่ถึงไม่สามารถจะไปได้อีกแล้วเนี่ยแล้วก็จอดทิ้งไว้แล้วเดินทางก็ไปเรื่อยต่อต่อต่อไปเรื่อยเลย ก็ไปเจอ ลานกว้าง ลานหนึ่งเนี่ยเป็นพระรูปหนึ่งนะฮะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ แต่ต้นไม้นี้ก็แปลกดีนะฮะเป็นต้นไม้ที่แบบ ใบโกรนๆเนี่ย นั่งใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบไม้เนี่ยไม่รู้นั่งทำไมเหมือนกันนะ ปกติก็นั่งเอาร่มเอาเงา อะไรเนี่ยนี่นั่งกลางแจ้งลานหินเนี่ย ต้นไม้ใหญ่สักบอกเส้นผ่าศูนย์กลางสักสามสิบเซนเนี่ยมันฟุตหนึ่งนี่ฟุตหนึ่ง พอไปถึง ไปถึงก็โอ้โห ไปทักทายหลวงปู่เนี่ยโอ้หลวงปู่หลวงปู่ เราไม่เจอกันนานเลยเนาะทั้งที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะฮะ พี่ถาวรก็โมเมได้ หลวงปู่เอ้ามาแล้วเหรอเอามานี่มา พี่ถาวรก็ไปตักที่กราบที่ตักกันนะฮะ กราบที่ตักเลยเนี่ยคนเดินปกติเขานั่งเนื้อนั่งห่างๆนี่ปวดพลาดมาจากไหนไม่รู้นะมาตักกราบที่ตักเลยแอบแตะอังหลวงปู่เนี่ยโอ้โห แล้วก็ถือโอกาสสูดดมไปด้วยในตัวนะฮะสูดดม แกแปลกๆดีเงี้ยพี่ถาวรเนี่ย บอกปกติพระป่าจะมีแบบกลิ่นอะไรบ้างเนี่ยกลิ่น ว่าเขาได้ซักอะไรบ้างเนี่ยอาจจะห่างไกลลำบากอะไรบ้าง แต่ว่าเออไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นอย่างนั้นไม่มีกลิ่นป่าเนี่ย มาสังเกตดูผิวพรรณดูอะไร พูดคุยกัน หลวงปู่อายุร้อยหกสิบเจ็ดปี หนึ่งร้อยหนึ่งหกเจ็ดนะฮะร้อยหกสิบเจ็ดปีเนี่ย ปีนะฮะไม่ใช่วันไม่ใช่เดือนไม่ใช่เลขสามตัว <laughs> ดีใจใหญ่เลยนะข้างหลังโอ้ย จะจะเงินนี้เลยโอ้ ก็คงแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะพี่ถาวรก็เลยคุยนั่นคุยนี่อะไรไปนะฮะหลอกถามประวัติศาสตร์เนี่ยถามว่า ยุคนู้นยุคนี้เป็นยังไงบอกเอ้ยหลวงปู่ตอบถูกหมดเลย ตอบได้รู้เรื่องหมดตลอด นั่งมานั่งไป พี่ถาวรก็คงเมื่อยนะนั่งคุยกันนานเนี่ยเมื่อย นั่งนั่งไปก็ร้อนไงเพราะแดดส่องไง ก็อยากให้ขยับไปใต้ร่มใบไม้อะไรบ้างเนี่ย บอกหลวงปู่สงสัยหลวงปู่น่าจะร้อนนะ หลวงปู่น่าจะร้อนจริงๆวงเล็บตัวเองร้อนตัวเองอยากย้ายที่ หลวงปู่เหมือนรู้ทันเลย บอกเฮาบ่ร้อน คนร้อนคือคนนี้ ข้างนอกร้อน ข้างในเย็นผสมกันแล้วพอดี โอ้โหหลวงปู่ตอบไม่ธรรมดาเลย คุยมาคุยไปเอาละโอ้โหพี่ตาบอกว่าเมื่อยนะเมื่อยหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่เมื่อยไหมผมจะนวดให้ แล้วมาขยำใหญ่นะขยำขยำขยำ เฮาบ่ปวดเฮาบ่เมื่อย คนปวดเมื่อยคือคนนี้ มาชี้พี่ถาวรโอ้โห เราบางทีพูดเรื่องนี้นะ จะกินเฮากะ บอกเป็นคนอยู่อยู่ฝั่ง อีสานนะฮะที่นี่ จะกินเฮากะบอกเอาทำไมหลวงปู่พูดอย่างนั้นเนี่ย อ้าวก็สังเกตดูเวลาใครจะกินอะไรมันก็ต้องบีบบีบหน่อยกินมะม่วงกินอะไรก็บีบบีบจับจับดูมัน อันนี้มันบีบมันนวดฉันจะมากินฉันหรือไงเงี้ย โอ้หลวงปู่ยังมีอารมณ์ขันด้วยนะฮะ กินเฮากะ คุยมาคุยไปคุยนานกลางแดดก็ร้อนนะฮะร้อนก็ร้อนสักพักเดียว พี่ถาวรก็หิวน้ำเลยจะเอาน้ำให้ท่านฉัน พอน้ำให้ท่านฉันเนี่ยบอกว่าไม่ได้ฉันมาร้อยกว่าปีแล้ว แล้วก็น้ำราดหัวพี่ถาวรพรมน้ำมนต์ให้เรียบร้อยเลย โอ้โหแบบ ไม่น่าเชื่อนะฮะอืม บอกฝึกจนนั่งเหมือนเหมือนกึ่งทิพย์ไปเลยอย่างนั้นไม่ต้อง ฉันอะไรเลย ก็บอกว่าก็ดูไม่ คือหนังนี่ มันก็มันก็ไม่คงไม่เต่งตึงอะไรแต่มันก็ไม่ถึงกับ ย่น ยับเยิน ยุ่ยยี่ ยุ่งเหยิงอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ผิวก็พอดูพอดูได้ฮะอืมเป็นเหมือนเหมือนคนที่ผิวแก่แต่ยังผสมความงามไปในตัวอย่างเงี้ย ดีจริงๆเลยอืม เนี่ยหลวงปู่ก็เอาของให้นะเอาของให้หลวงปู่เนี่ยมานั่งรอแล้วลูกศิษย์ก็บอกเนี่ยเนี่ยหลวงปู่มานั่งรอ มารอรอพี่ถาวร เดี๋ยวบอกเอ้า หลวงปู่ นัดนัดไว้กับหลวงพ่อ ที่วัดพระธรรมกายเหรอ บอกเปล่า ยังไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำแต่รู้นะแปลกจริงเลยแต่ทำไมรู้ไม่รู้ว่าหลวงพ่อธรรมะให้ส่งคนมา มาหาท่านท่านเตรียมของเรียบร้อยเลยแบบพับแค่อาสนะเนี่ยพับครึ่งหนึ่งเก็บของไว้ ก็เอาให้ แล้วก็ไปเดิน ขากลับเพราะว่ามีมีคนที่เข้าไปด้วยเนี่ยเขาก็ประเภท อยากลองของอยากลอง ก็เลยคว้าปืนที่เหน็บพุงของอีกคนนึงมายิงเนี่ย มายิงทดลองก็ยิงแชะแชะ ปึ้ง กระบอกปืนเสียเลยฮะมันระเบิดเองปึ้งพังเลยเจ้าของปืนก็โมโหใหญ่เลยเอาปืนฉันไปยิงก็ปืนฉันพังเนี่ยทะเลาะกันเลย หลวงปู่บอกเนี่ยเนี่ยของถ้าจะอยู่กับคนดีก็ดีถ้าของไปอยู่กับคนไม่ดีมันก็ไม่ดี แปลกดีฮะแปลก หลวงปู่ หลวงปู่นี้เขาเขาเขาเล่าว่า เดินบนน้ำก็ได้ เนี่ยเดินบนน้ำท่านอยู่ฝั่งไทยลาวว่างๆก็ไปฝั่งลาว ป่าไม้เยอะสงบร่มเย็น สบายใจก็ข้ามมาฝั่งไทย ข้ามไปข้ามมาเนี่ยเดินบนน้ำดีเลยถ้าทำนี้ได้ทุกคนก็คงไม่ต้องมีสะพานมิตรภาพไทยลาวนะ อืม เดินบนน้ำ ท่านบอกยังมีพระที่อายุเจ็ดร้อยปีอยู่อีก โอ้โห ถ้าแบบเมืองเชียงใหม่นะฮะเจ็ดร้อยปีเนี่ย มีอยู่เนี่ย ก็แปลกนะแล้วก็ไปรวมกันนะ รวมรวมกันที่นั่นบอกว่าถึงปีก็เนี่ยใคร ถ้าเป็นศัพท์ภาษาจีนหน่อยก็คือเนี่ยเป็นใครมีวิทยายุทธอะไรก็ไปรวมกันในนั้นแล้วไปไปไปแสดงให้ดูกัน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไร อืม สนุกดีเนี่ย แต่บอกเนี่ย ที่วัดเราจะสร้างเจดีย์ใหญ่ เนี่ยให้ของนี้ไปไว้ที่เจดีย์เพราะว่า ท่านจะไม่อยู่แล้วจะอยู่ต่อจากนี้ไปอีกสามปี ตอนไปเจอท่านตอนนั้นสามสี่ แล้วก็สิ้นตอนสามเจ็ดตอนประมาณช่วงนั้นเนี่ย บอกจะอยู่ให้สามปีแล้วปีตะวันก็นัดเนี่ยบอกว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวอยากจะเจอขอเจออีกขอเจอก่อนอะไร ท่านก็บอกว่าไม่ต้องนัดกันหรอกจะได้ไม่ต้องกังวลใจกัน เกิดมาชาติหนึ่งได้เจอกันแล้วสำเร็จประโยชน์ ก็ได้ชื่อว่า ได้ทำงานเรียบร้อยแล้ว แต่ยังพูดทำแทนนะบอกว่าเนี่ยเวลากลับไปแล้วเนี่ย วิมานพวกเราเวลาจะกลับวิมานต้องผ่านวิมานท่านก่อนอย่าลืมแวะกันบ้างเด้อท่านบอก <laughs> แวะไปเยี่ยมบ้างเด้อท่านบอก ท่านพูดพูด ติดขำๆนี้เหมือนกันนะฮะ แปลกดี เดี๋ยวมันก็แกล้งนะบอกว่าเนี่ยหลวงปู่ผมศรัทธาหลวงปู่มากเลยเนี่ยผมอยากจะอุปถากหลวงปู่อยู่กับหลวงปู่ทุกวันเลยอะไรเงี้ย แต่บอกไม่ได้หรอกเพราะว่า ต้อง มีงานค้างอยู่เป็นงานที่ใครทำแทนไม่ได้ อย่างงานอะไรครับเนี่ยต้องไปปั้นพระองค์เท่าต้นไม้ เออทำไมหลวงปู่รู้ก็ไม่รู้ แปลกดีว่าเนี่ยพี่ถาวรจะต้อง มาช่วยงานหลวงพ่อปั้นองค์พระอีก เนี่ยมันหลายๆอย่างเนี่ย นะฮะถ้าเล่ามาด้วยความเบิกบานเนี่ยโอ้โหว่าเนี่ยเราโชคดีนะฮะ ที่มีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งหลวงปู่ขณะนี้อายุร้อยหกสิบเจ็ดปีท่านนี้ เก็บรักษาไว้ซึ่งพระอย่างเงี้ยท่านก็คง ไม่เก็บอะไรพลุงพลัง สิ่งที่ท่านเก็บแสดงว่าต้องมีคุณค่ามาก เรามอบไว้ให้กับธรรมกายเจดีย์ของเราเนี่ยเราโชคดีนะฮะโชคดีมากเลยเดี๋ยวถึงเวลาฉลองเจดีย์จะให้เปิดชม เจดีย์เราเจดีย์วิเศษอยู่แล้วนะฮะเจดีย์เราเนี่ยเจดีย์ทั่วไปเป็นเจดีย์ทึบคือ คือข้างในข้างในเนี่ย ก็แน่นไปหมดนะมีหินมีดินมีทรายมีอะไรก็ว่าไปเนี่ย มีเสาก็แล้วแต่ที่แล้วแต่เจดีย์เนี่ยแต่เราเป็นเจดีย์ที่เจดีย์ข้างในกลวง นะสามารถที่จะเข้าไปข้างในได้ บรรจุสิ่งที่มีค่าในพุทธศาสนาไว้ให้มนุษย์ทั้งหลายได้เคารพสักการะกราบไหว้ นี่ขึ้นไปเนี่ย นะเพราะนั้นอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะฮะ อืมอย่าเพิ่งรีบกลับวิมานอย่าเพิ่งไปรีบไปเยี่ยมวิมานหลวงปู่ท่านนะ อยู่อย่างน้อยก็รอฉลอง เจดีย์กันก่อนนะ ฉลองความสำเร็จ จริงๆที่น่าศึกษาเยอะแยะนะฮะในพุทธศาสนาเนี่ย ในวิชาธรรมกายเนี่ยวันนี้เยอะมากเลย ทั้งเจอด้วยตัวเองก็ดีหรือเจอด้วยบุคคลรอบข้างข้างเคียงอะไรก็ดี เดี๋ยวว่าหลวงพ่อของเรานะฮะหลวงพ่อของเราหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ย ยุคนู้นใหม่ๆที่ใครไปฝึกบนดอยสุเทพหรืออะไรก็ตามทีเนี่ย บางทีบางช่วงเนี่ยจะมี เด็กๆยุวกัลยาณมิตรเนี่ยไปนั่งสมาธิด้วย พวกเจ้าภาพทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายเนี่ยจะกลัวมากกลัวเด็กพวกนี้มากเลย ให้ฉายาว่าตำรวจหลวง ตำรวจหลวงเพราะว่าเรานั่งสมาธิเอาแล้ววันดีคืนดีหลวงพ่อแล้ว ฝึกพวกนี้เสร็จก็ใช้ทดสอบทดสอบญาณเนี่ยมันดีอย่างนี้วิชาธรรมกายทดสอบได้ ไม่โมเม ทดสอบได้เลยเอาละ นั่งนั่งอย่างนี้นะเอ้าถามเลย เอ้าลองดูซิ คุณสมชัยคิดอะไรอยู่เงี้ยนั่งนั่งนั่งกันอยู่เนี่ย นั่ง เด็กก็ตอบนะเอ้า พี่สมชัยคิดอย่างนั้นอย่างนี้เจ้าตัวเป็นไงฮะสะดุ้งเลยนะโอ้รู้ได้ไงวะ เอไกวะ รู้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ ดูซิพี่สาพงษ์เนี่ย คิดอะไรอยู่เนี่ยโอ้โหมันเป็นไงฮะแต่ละคนเป็นไงฮะ ฟุ้งๆอยู่ก็เลยรีบเฮ้ยทีเราแล้วสัมมาลังสัมมาลังสัมมาลังใหญ่เลยนะ โอ้ใจรวมดีเลยนะ โอ้โหตอนนี้ไม่ไม่ฟุ้งเลยนะไม่ฟุ้ง